เราทำพิธี เสริมดวงชะตาให้กับให้กับเขานี่ก็คือพระแม่ธรณีกับ พระแม่ลักษมีเนาะ พระแม่ทำไมเราถึงสององค์นี้ถึงทำพิธีในการเสริมดวงให้เขาก็เพราะว่าพระแม่ธรณีเนี่ยจะอุ้มชูชีวิตของเขาเนี่ยให้ดีขึ้นให้เจริญขึ้นนะ ด้วยการด้วยพลังแห่งพระแม่ธรณีทั้งห้าประการนะหนึ่งพลังแห่งการอุ้มชูสองพลังแห่งการหล่อเลี้ยงสามพลังแห่งการดำรงสี่พลังแห่งการรักษาห้าพลังแห่งการคุ้มครอง ทั้งห้ามหาพลังเนี่ยที่จะไปอุ้มชูชีวิตที่เราจะทำพิธีให้ให้กับ อุยลีเว่ยนะอุยลีเว่ยที่อยู่ประเทศมาเลเซียนี้ให้ชีวิตของเขาดีขึ้น ทั่วๆไปนี่เราก็จะองค์เดียวก็คือว่าพระแม่ธรณีก็ ก็คุ้มครองหรือว่าสมบูรณ์ละแต่เพราะว่าชีวิตของเขานี่ก็ จะมีธุรกิจทำมาค้าขายหรือหรือการงานต่างๆเนาะอันนี้เราก็จะเสริมด้วยกับพระอ๋อ
พระแม่รัศมี
พระแม่ลักษมีผมพูดยาวไปหรือเปล่า
เออ ไม่เป็นไรได้ได้
อ๋ออ๋อ
เออ
อ่าเริ่มต้นเนาะอ่าเริ่มต้นก็คือว่าพระแม่ธรณีเนี่ยเรามาทำพิธีเพื่อให้อุ้มชูชีวิตของเขาให้ดีขึ้น
嗯啊，今天呢，给这个黄立伟啊，你给你今天给你加持，就是地母娘娘来加持你，来保佑你，来啊扶持你啊，你的给你的改运转运，然后来啊保护你做生意啊一直上升啊，因为现在你的运气呢是比较低，然后现在呢是我们今晚呢，我们一般就是只有地母娘娘，但是今天呢，还有多请了一尊，就是呃帕麦托拉尼啊，帕麦拉斯米，帕麦拉斯米，这个就是给你做生意，会给你顺利，啊，不会遇到一些障碍啊那些东西，啊，就是希望你啊可以顺顺利利。
ตัวเองก็ก็มุมอื่นบ้างอ่าเดินเดินมาทางนี้บ้าง <laughs> อะไรบ้างโอเคไหมอ่าอ่าแล้วก็พอเราทำนะนี่ก็คือจะเป็นหม้ออ่าสำหรับที่ว่าถวายบูชาพระแม่ธรณีกับพระแม่ลักษมี หม้อนี้ก็เปรียบเสมือนกับชะตาของเขาอ่าทางอาจารย์อยู่ที่นี่นอกจากว่าวันนี้ทำพิธีเสริมให้ละเดี๋ยวทางอาจารย์ก็จะสวดมนต์ สวดภาวนาสวดคาถาเสริมมงคลให้เขาอันนี้ก็เปรียบเสมือนกับมือถือใช่ไหม ส่งเข้านี่มือถือนี่ก็ส่งไปที่ทางมาเลเซีย
啊，然后我们会有一个加持那个炉给你，就是说这个这个炉呢，啊，师傅师傅呢就会每天之后，师傅每天会给你念经，然后这个呢就是给你转运补运，好，这个就比方说手机一样，我们的那个手机无信号，啊，就直接传到给你。
เนาะอ่าเนี่ยอันนี้นี่ก็ก็จะมีของอื่นๆตั้งอันนี้ก็คือเป็นการตั้งปรัมพิธีเพื่อให้พิธีเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็สื่อสารเนี่ยไปได้ไกล
啊，嗯。
ไปได้ไกลไม่งั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเครื่องสัญญาณถ้าไม่ไม่ไม่แรงพอมันจะไปไม่ถึงแล้วก็เข้าไปสู่วิบากกรรมหรือชะตาของเขาได้เลย
嗯，然后这个呢，今天我们做的这个布置呢，一般是没有做的，然后今晚是特别的，因为知道你的运气会比较低。然后今天是阿公还有和阿詹南师傅商讨了之后，所以啊，呃，今天准备了这些仪式给你，啊，啊，给你祝福你，然后呃，让你的生意还有呃，不会遇到这么多的难题，那么多的困难，那么多的难关，会给你一切顺顺利利。
อืม
嗯，这个就是说，好像给你充电。
เหมือนกับเสาวิทยุเรดิโอถ้า เอฟ เอ็ม ไปได้ไม่ไกลนะ เอ เอ็ม ก็จะไปได้ด้วยทั่วโลกเลยอะไรเงี้ย
啊，就是好像是我们那种呃五 G，
เออเออใช่ใช่
啊啊，我们的 WiFi 五 G，
ห้าจี <laughs> โอเค
啊，这个就是就是就就差不多这样的意思。
แล้วก็ขอให้เราเนี่ยสาธุอนุโมทนากับอาจารย์คำว่าสาธุอนุโมทนากับอาจารย์นี่หมายความว่าเรายินดีที่จะเออให้อาจารย์ทำพิธีให้และยินดีที่จะปฏิบัติตามที่อาจารย์จะสั่งสอนให้อะไรเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าสาธุ
嗯。所以呢，现在呢，你就随喜功德，随喜功德，师父今天给你做的这个呃法事，哦，然后师父会怎么教你怎么做，然后你就跟随着做，啊，那你就会一切顺顺利利。
อืมนะพออาจารย์ทำพิธีเสร็จเราก็ดีใจดีใจสาธุอะไรเงี้ยเหมือนกับเมื่อกี้ละโอเคดีใจ
啊啊，OK，
ไม่ใช่ว่าโอ้เสียใจไม่ได้อ่านะ
啊，嗯，那你就随喜功德啊，阿弥陀佛。
อืมอ่าตอนนี้ก็จะเริ่มทำพิธีนะทำพิธีสาธุบัดนี้ก็ได้เวลามงคลและเลิกแล้วเนาะก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระแม่และขออนุญาตในการประกอบพิธีกรรม
嗯。
ซึ่งนายอุยฮั่นจงเป็นตัวแทนในการจุดธูปเทียนทำพิธีให้กับนายอุยลีเว่ยนะอุยลีเว่ย
啊，现在已经是到吉时了哈，我们开始做法事了。然后这个是我们现在是来恭请啊地母娘娘还有帕梅拉斯米啊来保佑保佑威利卫啊事事顺利啊无灾无难。萨土。
สาธุสาธุ สาธุ ต่อไปก็จุดเทียน ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา
啊，弟子在这里诚心
พระแม่ธรณี
啊，地母娘娘，
และพระแม่ลักษมี
啊，พระแม่รัศมี
ด้วยจิตศรัทธา
这诚心的
บัดนี้
恭请。
ขออนุญาต ในการประกอบพิธีกรรมเสริมดวงชะตา
啊，
ขจัดเคราะห์ภัย
请求啊地母娘娘和พระแม่รัศมี啊来保佑我啊事事顺利。
ขอให้การประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้จงบังเกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุ
呃，护航这个法事可以顺利成功，保佑呃威利卫啊消除灾难。
โอมพุทธาพุทโธพุทธธัมโมธัมมังนะโมพุทธายะ โอมพุทธาพุทโธพุทธธัมโมธัมมังนะโมพุทธายะโอมพุทธาพุทโธพุทธธัมโมธัมมังนะโมพุทธายะโอม โอมตัสสะมาอุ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 โอม โอมพมารมมสยังติโอมพมารมมสยังติโอมพมารมมสยังติโอม โอมสิคเนสายะสิทธิทาตานมะโอมสิคเนสายะสิทธิทาตานมะโอมสิคเนสายะสิทธิทาตานมะโอม โอมเจมาตากีโอมเจมาตากี โอมเจมาตากีโอม โอมเมกามะอุโอมเมกามะอุโอมเมกามะอุ โอมเมกามะอุโอม โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณอิอิตัสสยะโอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณอิอิตัสสยะโอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณอิอิตัสสยะโอม โอมอังอาสะโอมอังอาสะ โอมอังอาสะโอมสาธุ ก็จะได้ ในการทำพิธี ให้กับ อุยลีเว่ย โดยขออัญเชิญบารมีพระแม่ธรณีและพระแม่ลักษมีสาธุสาธุ แป๊บหนึ่งโอเคนะ ตัวเองถ่ายวิดีโอตัวเองก็สามารถ ถ่ายนู่นนี่อย่างอย่างนี้ได้เลยระหว่างที่แนงสวด สาธุ โอมนมัตพระแม่ธรณีศรีธรณีมหาเทวีปตพีนะนะวีนะนะโอมมะออุสวหะนมหา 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 โอมนมัตพระแม่ธรณีศรีธรณีมหาเทวีปตพีนะนะวีนะนะโอมมะออุสวหะนมหาโอม ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระแม่ธรณีด้วยจิตศรัทธาพระแม่แห่งการอุ้มชูรักถนอมเลี้ยงดูประคับประคองหล่อเลี้ยงเลี้ยงดูชาวโลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงพระแม่ธรณีให้สารอาหารแก่พืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลายทั้งปวงเพื่อไปหล่อเลี้ยงเลี้ยงดูดำรงชีพของตนเองของชาวโลกและของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเพื่อให้เจริญเติบโตทั้งทางรูปธรรมนามธรรมและทางจิตวิญญาณพระแม่ธรณีเป็นพื้นแผ่นดินให้ที่พักที่อาศัยพึ่งพิงมั่นคงเป็นสรณะทางจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงบัดนี้เราลูกหลานขอตั้งปณิธานเจริญพลังธรณีวิหารห้า หนึ่งอุ้มชูสองหล่อเลี้ยงสามดำรงสี่รักษาห้าคุ้มครองบัดนี้ขออัญเชิญและขอประทานอนุญาตในการประกอบพิธีกรรมถวายหม้อบูชาแด่พระแม่ธรณีนี้ขอให้การประกอบพิธีจงบังเกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการเทอญสาธุ
呃，
บัดนี้ต่อไปก็จะได้อัญเชิญพระแม่ลักษมี ไป
啊，现在我们要恭请啊啊帕麦拉什米来啊扶持你，补助你的运气。
ทำพิธี สาธุสาธุ โอมนมัตลักษมีมหาเทวีศรีวิษณุตรีมมะมาตายะนะโมนะมะสวหะนะมหา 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 โอมนมัตลักษมีมหาเทวีศรีวิษณุตรีมมะมาตายะนะโมนะมะสวหะนะมหาโอม ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระแม่ลักษมีด้วยจิตศรัทธา บัดนี้พระแม่แห่งการ นำนำพาให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ประสานเชื่อมโยงติดต่อค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ บัดนี้ ขอประทานอนุญาตพระแม่ในการถวายหม้อบูชาแด่พระแม่ลักษมีนี้ขอให้การประกอบพิธีกรรมจงบังเกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการเทอญสาธุ
สาธุ
ตัวเองเอาอันนี้แล้วก็จับอันนี้เข้ามาใกล้ๆได้ไหมอ่าแล้วตัวเองเข้าไปใกล้ๆอ่าอ่าอ่าวางวางได้อ่า
嗯，OK，
อ่านี่แต่ถือไว้นะ
嗯
อ่า เนี่ยตั้งจิตเราถวายทั้งสอง
嗯。
โอมนะมัตนะมาตาหะลิหะเลนะตัสสะมาตายะโอมนะมัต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 มาตาหะลิหะเลนะตัสสะมาตายะโอม โอมนะมัตสมีสวหะนะมะโอมนะมัตลักษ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 มีสวหะนะมะโอม บัดนี้นายอุยลีเว่ย ขอน้อมถวายหม้อบูชาแด่พระแม่ธรณีและพระแม่ลักษมีเพื่อเสริมดวงชะตาให้กับนายอุยลีเว่ยให้ชีวิตได้เจริญขึ้นอุ้มชูให้ชีวิตเจริญขึ้น มีคุณธรรมที่ดีความคิดดีจิตวิญญาณดีแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคล สืบต่ออายุสืบต่อชะตาหนุนเสริมดวงชะตาพลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดีโชคลาภมั่งมีอายุมั่นขวัญยืนวาสนาเสริมส่งสุขภาพแข็งแรงสุขสันติสุขสันติสันติสุขเทิน โอ้ เฮงอ่ะอองอ่ะหัวตาสาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
อ่าตัวเองขออ่าขอ อ่าขอความมงคลขอพรให้เขา
啊，
ให้กับอุยลิเว่ย
现在呃，现在恭请呃地母娘娘帕麦拉斯米来给威利卫加持啊，来扶持他啊的生意兴隆啊，万事如意。嘿啊，奥啊，哈啦！
หัวตาสาธุสาธุโอ้
是。
สาธุ ต่อไป บอกกล่าวเราเราจะถวายอะไรนะผลไม้
啊
พร้อมกับพี่กล้วยพูดเป็นภาษาจีน
啊，现在我们来啊供水果，还有这个啊香啊这个什么啊，我们叫做香炉啊，给啊地母娘娘，还有帕拉啊帕麦拉什米啊，我们一起随喜功德，
สาธุสาธุสา
สาธุสาธุสาธ
ธุุ อ่าสาธุอ่ะ
สมบูรณ์
บัดนี้ก็ได้ทำพิธีสำเร็จทั้งทั้งสองนี้แล้ว เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาการเจริญพรหมวิหารสี่เป็นรากฐานแห่งมงคลกุศลทั้งปวงการทำบุญสร้างกุศลหรือการทำสิ่งใดฐานจิตจะต้องมีอิทธิคือพลังแห่งความสำเร็จสามขอสามต่อหนึ่งจจดเข้าใจเข้าถึงเข้าเป็นหนึ่งเดียวตั้งใจเต็มใจเต็มกำลังทุกขั้นตอนจริงจังจริงใจเด็ดขาดถึงจะได้กุศลเต็มที่เกิดผลสำลิดบรรลุสำเร็จสมดุลสมบูรณ์ทุกงานทุกประการชนี้แลสาธุสาธุสาธุโอมศรีชัยยะสาติสันติโอมโอมศรีชัยยะสาติสันติโอมโอมศรีชัยยะสาติสันติโอมโอมมะอโหสาติสันติโอมโอมมะอโหสาติสันติโอมโอมมะอโหสาติสันติโอม สาธุ สาธุ